สวัสดีครับ วันนี้กิจกรรมหลังบ้านเราจะพามาชม Isuzu รุ่น X Series ครับ เปิดมาด้วยกัน 2 รุ่นครับ เป็นรุ่น Speed และ Highlander ตัว Speed ก็จะอ้างอิงมาจากรุ่น LDA ครับ แต่ทำเป็นตัวเตี้ย ตัว Highlander ก็จะอ้างอิงมาจากเกรด Z ครับ แต่เป็นยกสูง ลองมาชมกันครับว่าหน้าตาของเขาจะหล่อสมกับการรอคอยกันหรือเปล่า มีมากันทั้งหมด 2 สีครับ สีขาวกับสีดำ เครื่องยนต์จะเป็นตัวเดิมครับ เป็นรุ่น 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ทั้ง 2 รุ่น กระจังหน้าสีดำเป็น Glossy Black ครับ พร้อมสัญลักษณ์ Isuzu สีแดง มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน พร้อมกันชนหน้าหลังลายเคปลา เส้นขอบล่างสีแดง สติกเกอร์สีเทาขอบแดงคาดหน้าถึงหลัง พร้อมสัญลักษณ์ X ที่ด้านหน้า สัญลักษณ์ X ที่ด้านข้าง ของตัวถัง ชุดแต่งคอนโซลหน้าสีแดงดำพร้อมสัญลักษณ์ X เบาะนั่งทูโทนดำแดงทรงสปอร์ต พร้อมสัญลักษณ์ X สีแดงที่เบาะคู่หน้า พวงมาลัย Power Multifunction พร้อมสัญลักษณ์ Isuzu สีแดง ปรับระดับได้ 4 ทิศทาง ชุดแต่งแผงข้างประตูสีดำ Piano Black ขอบที่เปิดประตูสีแดง สติ๊กเกอร์สีเทาขอบสีแดง คาดหน้าถึงหลังพร้อมสัญลักษณ์ X ล้ออัลลอย 16 นิ้วสีดำ Glossy Black สัญลักษณ์ Isuzu สีแดง ในรุ่น Speed สัญลักษณ์ X สีแดงที่หน้าปัดแสดงความเร็ว ชุดคันเกียร์พร้อมเบรกมือ หุ้มหนัง เย็บเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ สวยถูกใจไหมครับ เรามาชม ราคากันเลยครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ